มีปัญหาถกเถียงกันมากเลยว่าในการสร้างบ้านเนี่ยจะต้องสร้างบ้านให้ได้ตามแบบก่อสร้างหรือว่าตาม BOQ ที่แนบท้าย สิบ ข้อที่ผู้ว่าจ้างจะต้องรู้ก่อนลงมือทำสัญญาจ้างก่อสร้างบ้านกับผู้รับเหมามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องรู้เลยว่าสัญญาที่คุณกำลังทำกับผู้รับเหมานั้นเป็นสัญญาจ้างทำของหรือสัญญาจ้างเหมาก่อสร้าง เพราะสัญญาจ้างทำของนั้นมีข้อกฎหมายและรายละเอียดที่น้อยกว่าสัญญาจ้างเหมาก่อสร้าง ซึ่งสัญญาจ้างเหมาก่อสร้างนั้นจะอิงกับกฎหมายที่ว่าประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเกี่ยวกับธุรกิจการรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งประกาศฉบับนี้เนี่ยประกาศออกมาเพื่อควบคุมธุรกิจรับเหมาก่อสร้างโดยเฉพาะ สิ่งที่จะต้องรู้ข้อที่สองนั่นคือในสัญญาจะต้องระบุราคาจ้างเหมาก่อสร้างให้ชัดเจน เช่น ราคาก่อสร้างบ้านพักอาศัยสองชั้นมูลค่า สองล้านสี่แสนบาทถ้วน ซึ่งถ้าคุณไม่ระบุคำว่าราคาจ้างเหมาลงไปในสัญญาก่อสร้าง นั่นจะเปิดช่องโหว่ให้ผู้รับเหมาสามารถเล่นแง่ในเรื่องราคาค่าก่อสร้างของคุณได้ในอนาคต ข้อที่สาม เมื่อคุณระบุราคาจ้างเหมาลงไปแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นคือแบบก่อสร้าง คุณจะต้องแนบท้ายในสัญญาก่อสร้างลงไปด้วยว่า การก่อสร้างราคาจ้างเหมานี้จะต้องสร้างตามแบบก่อสร้างที่แนบท้ายลงไป ข้อที่สี่ ผู้รับเหมาส่วนใหญ่มักใส่การรับประกันการสร้างบ้านไว้ที่ หนึ่ง ปี โดยไม่รู้ว่ากฎหมายได้กำหนดให้ถ้าเป็นในส่วนงานโครงสร้าง ผู้รับเหมาจะต้องรับผิดชอบภายในระยะเวลา ห้า ปี และส่วนอื่นๆ หนึ่ง ปี และข้อที่ห้า เป็นเรื่องที่ไม่รู้ไม่ได้ ค่าปรับจากความล่าช้าในงานก่อสร้างคิดจากราคาค่าก่อสร้างรวมไม่ใช่จากงวดงานที่เหลือ ซึ่งในข้อนี้ผู้รับเหมาส่วนใหญ่มักจะแอบใส่ไว้ว่า ให้คิดจากราคางวดงานที่เหลือไม่ใช่ราคาเต็มของค่าก่อสร้าง และข้อที่หก กฎหมายระบุให้ในการก่อสร้างผู้ว่าจ้างสามารถนำบุคคลภายนอกเข้ามาตรวจงานก่อสร้างได้ ผู้รับเหมาไม่มีสิทธิ์ห้ามผู้ว่าจ้างนะจ๊ะ และไม่มีสิทธิ์เขียนถ้อยคำที่ว่าหากมีการนำคนนอกเข้ามาตรวจงานจะเรียกเก็บเงินเพิ่ม นั่นเป็นความรับผิดชอบของคุณที่คุณจะต้องมีวิชาชีพและมาตรฐานในงานก่อสร้าง ถ้าคุณสร้างดีคุณก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาปรับอะไรคุณ และข้อที่เจ็ดโดนกันทั่วหน้าเลย คือการระบุในสัญญาว่าถ้าไม่มาตรวจรับงานภายในระยะเวลาเท่านี้ถือเป็นการยอมรับงาน สัญญาข้อนี้เป็นการเอาเปรียบผู้ว่าจ้างอย่างมาก เพราะเป็นการเร่งรัดให้ผู้ว่าจ้างจะต้องจ่ายเงินภายในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งถ้าหากผู้ว่าจ้างไม่มาตรวจรับงานเนี่ยจะทำให้ผู้ว่าจ้างเป็นฝ่ายเสียเปรียบผู้รับเหมา ซึ่งผู้รับเหมาไม่มีสิทธิ์กำหนดข้อตกลงนี้ลงไปในสัญญา และข้อที่แปด ผู้รับเหมาไม่มีสิทธิ์ห้ามผู้ว่าจ้างให้ปรับเปลี่ยนแบบระหว่างก่อสร้าง ผู้ว่าจ้างมีสิทธิ์ในการปรับเปลี่ยนแบบก่อสร้างได้ เพียงแต่ทางผู้รับเหมาก็จะต้องทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อตกลงกันถึงราคาที่เปลี่ยนแปลงไปและวันที่แล้วเสร็จในสัญญา เพื่อให้มีหลักฐานทั้งสองฝ่าย ข้อที่ เก้า เป็นเรื่องที่มีปัญหาถกเถียงกันมากเลยว่าในการสร้างบ้านเนี่ยจะต้องสร้างบ้านให้ได้ตามแบบก่อสร้างหรือว่าตาม BOQ ที่แนบท้าย ข้อนี้เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าในการสร้างบ้านจะต้องสร้างบ้านให้ได้ตามแบบก่อสร้างที่แนบท้ายลงไปในสัญญาไม่ใช่สร้างตาม BOQ เพราะว่า BOQ เนี่ยเป็นแค่เพียงองค์ประกอบที่ใช้ในการแสดงราคาในการจ่ายงวดงานในแต่ละงาน และในการเพิ่มลดงานที่จะต้องอ้างอิง BOQ เท่านั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าผู้รับเหมาจะต้องให้ผู้ว่าจ้างนั้นมาจ่ายเงินในส่วนที่ไม่มีใน BOQ อย่างที่ได้บอกไปว่าในสัญญาจะต้องระบุราคาจ้างเหมาก่อสร้าง และจะต้องแนบท้ายแบบก่อสร้างลงไปในสัญญา นั่นเพราะต้องการให้ผู้รับเหมาทำแบบก่อสร้างให้ได้ตามราคาที่แนบไปไม่ใช่ตาม BOQ และข้อที่ สิบ เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่เสียเปรียบมากที่สุดเลยนั่นคือ กฎหมายได้ระบุให้การจ่ายเงินค่าก่อสร้างในแต่ละงวดจะต้องสอดคล้องกับหน้างานที่ได้ทำไป แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าหน้างานที่ทำไปนั้นจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ นี่เป็นเรื่องที่ผู้รับเหมาเอาเปรียบมากที่สุด โดยการที่ให้ผู้ว่าจ้างจ่ายเงินค่างวดงานมากกว่าหน้างาน เพราะว่าผู้ว่าจ้างไม่รู้ ไม่ได้มีความรู้ทางด้านการก่อสร้าง ไม่รู้ว่า BOQ ที่ดีจะต้องแบ่งงวดการจ่ายเงินอย่างไร นี่จึงเป็นข้อที่ทำให้ผู้รับเหมาเอาเปรียบข้อนี้มากที่สุด และนี่คือ สิบ ข้อที่ผู้ว่าจ้างจะต้องรู้ก่อนลงมือทำสัญญา ไม่เช่นนั้นผู้ว่าจ้างกำลังจะเสียเปรียบผู้รับเหมาในอนาคตอย่างแน่นอน ก่อนจากกันไปขอฝากหนังสือของทาง All About บ้านกันด้วยนะคะ ตามที่ขึ้นปรากฏด้านหน้านี้ มีทั้งหมด ห้า เล่ม